กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อยู่กันต่อนะฮะร้องหรือลุ้นของเรารอบนี้นะครับเป็นรอบแจ็คโบนัสนะฮะ ก็สนับสนุนโดยมาม่าโอเคเจเนเรชั่นนี่เลย
โบนัส น้องใหม่หมูบะทอดทรงเครื่องลองเลย
อืม
อร่อยเลยเชียว
อร่อย ครับอืม
นะฮะอ่ะ กติกานะครับสำหรับรอบนี้นะครับตอนนี้ต้นหอมมีอยู่ 16,500 บาท
ครับ
นะครับตรงนี้มีให้เก็บเพิ่มอีกนะฮะกติกาของรอบนี้นะครับเราจะมีเวลา2นาที นะครับ ต้นหอมจะต้องต่อเพลงให้ได้ต่อเนื่องกัน10เพลง นะครับ ต่อเนื่องให้ได้10เพลงให้ได้ถ้าทำสำเร็จนะครับ10เพลงได้ไปเลย 500,000 บาท
อืม
ภายใน2นาทีนะแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้แต่ละขั้นนะครับจะมีเงินรางวัลอยู่นะฮะขั้นแรกก็จะไล่ไปตั้งแต่ 1,000 นะฮะ 1,000 2,000 4 3,000 4,000 5,000 ขั้น6เริ่มขึ้นหมื่น7ก็จะเป็น 15,000นะฮะ8ก็เป็น 20,000 แล้วก็9ก็เป็น4อันนี้คือบวกเพิ่มจากที่สะสมไว้ นะฮะ
อืม
ขอให้ได้ไป เพลงที่ต่อทั้งหมดนะครับเพลงใดที่ถูกใช้ไปใน2รอบที่แล้วห้ามนำกลับมาใช้ใหม่และ เพลงถ้าจะผ่านขั้นต่อไปได้ผมจะคอยบอกสัญญาณให้ผ่านอย่างเดียว นะครับผมจะเป็นคนให้สัญญาณเอง นะฮะ
ขอนะครับอย่างน้อย500,000ไม่แตกไม่เป็นไรครับขออย่างเดียวนะครับภายใน2นาทีอย่างน้อยขอให้ได้สัก5เพลงนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ถึง5เพลงแล้วก็นะฮะด้านล่างวันนี้นะฮะเราเป็น ไวน์หมักนะอยู่ข้างล่าง
<laughs> ไหวมา
ไว้
โอ้โห
ไว้
โอ้
เอา
รอดื่มเลยเหรอ
นะฮะ
สงสัยข้างล่างจะมีเม็ดองุ่น
เออใช้เสร็จแล้วขอเก็บไว้ที่บ้านได้ไหมครับขอเก็บ
เปล่าฮะเราจะใช้ให้คุณเหยียบองุ่นต่อนะฮะยัง
โอ้ นึกว่าให้ดื่มโอ้ ได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
รอหมักทีเดียว
ไม่เป็นไรครับเพราะไวน์ที่เราดื่มกันก็ <laughs> ต้นล้วนๆ อ่ะ เดี๋ยว เราจะมีเพลงตั้งต้นให้ ซึ่งคนที่จะตั้งต้นนะครับก็คือคนที่ตกรอบแรกซึ่งนั่นก็คือเก่งครับ
เย่
สัตว์
เก่งจะขึ้นต้นให้ พี่ขอหนึ่งวรรคนะพี่ขอหนึ่งวรรค เอ้ยไม่ใช่หนึ่งวรรคดิ มันท่อนหนึ่งมัน4วรรคพี่ขอ2วรรค ขอ2วรรค แล้วเวลาจะเริ่มจับนะฮะหลังจากที่เก่งร้องคำสุดท้ายจบ เข้าใจนะ
ครับ
ต้นหอมพร้อมนะ
อ่ะ
พร้อมแล้ว
มา
2นาทีครับ เวลาจะเริ่มจับหลังจากเก่งร้องคำสุดท้ายจบครับ
คิดหนักเลย
เอาดีๆนะ
You are my soul so isu mo suru na ni aru yusu re nai yo dare mo da ki nai
อี
หอนกคู่
โอ้โห แม่งรู้ใจกูด้วย
อีอีอี
โอ้กูรู้
จะเอาเพลงนี้
ออ่างครับ
แล้วอีก
ออ่าง
เวลาครับ
อ๋ออ่างไป
ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น
อืม
ลีลา มาเลย
ไปเลย ครับลอลิง
อืม
รอถึงประเด็นมาก
ลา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 
อ้าว
ลาลาลา
มา
ลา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 
มาออกมา
มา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 ออกมาเต้นอ่ะต่อเต่าครับ ต่อเต่าต่อเต่า 30 วินาทีครับ
ปอปลานะครับ
15 วินาทีครับ ปอปลา
อะไรวะ
ปอปลา ปอปลา
ฮะ
บ๊ายบาย โอ้ จะรอดอยู่แล้ว
ดีแล้วท่านตกรอบแรก
โอ้ย
อืม
เอ้า
ไม่อยากขึ้นชั้นสอง
เอ้า โห โหลงลึกเหมือนกันเนี่ยเอ้าขอดูสภาพหน่อยขอดูสภาพหน่อย
คือแล้ว
ขึ้นมาได้เหรอ
โอ้โหองุ่นโอ้โหองุ่นเต็มที่
นี่โชคดีนะเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะแก้วไว้
เตรียมไว้เสร็จสับเลย
พร้อมจริง
ฉะนั้นนะครับต้นหอมตอบไปได้2เพลงนะครับก็ได้บี3,000 บาทรวมของเดิม 16,500 บาทก็กลายเป็น 19,500 บาทครับ
ยังไม่พอ เดี๋ยวมีโอกาสให้เล่นลุ้นมากกว่านี้รวมถึง2คนนั้นด้วยนะ2คนนั้นด้วยยังมีโอกาสด้วย เดี๋ยวมันลุ้นในสุดกันเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับร้องเลยลุ้น